ต้องก้าวข้ามขีดจำกัดไปให้ได้
สิ่งต้องแลกมา no pain no gain live fast die young มึงก็
ตัว ตนที่ผมใฝ่ฝันคือ
Kurt Cobain
ถึงโดนระเบิดก็จะไม่หายไป
Legendary
จะไม่มีการอะลุ่มอล่วย
เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนจริง ไม่ใช่ฐานะความดังหรือผู้หญิงทำจนยังมีโอกาสทำที่แม้จะทำพลาดเดินตามฝันแม้ตายก็คุ้มค่า เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนจริง ไม่ใช่ฐานะความ
กล้าตัดสินใจเนี่ยมีกล้าอะไรบ้างนะเขากล้าเล่นนะครับก็คือบางจังหวะเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะเสี่ยงๆที่เราเรียกกันว่าช็อตโยนหรือช็อตเท่ส่วนใหญ่มันก็มาจากการกล้าทำครับก็คือมันอาจจะเป็นช็อตที่ดูแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบ อาจจะเข้าแล้วเสี่ยง แต่ว่าเขากล้าเล่นไงคือถ้าเขาไม่เล่นมันก็จะไม่เกิดช็อตนั้นขึ้น มันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง สมมติเกมตามอยู่แล้วแบบเขาอยากจะเล่น ถ้าเราไม่เล่นมันก็ไม่เกิดช็อตนั้นถูกไหมเพราะงั้นการที่ผู้เล่นระดับสูงเนี่ยพอเขาเล่นบ่อยๆ กล้าเล่นกล้าทำกล้าที่จะผิดพลาดเนี่ยมันก็เลยทำให้จังหวะบวกของเขามันเลยดูเฉียบคมกว่าคนอื่นเพราะว่าอะไรเพราะเขาได้ลองผิดลองถูกมาเยอะเขาเลยรู้ว่าเออช็อตนี้เข้าได้